โดนเลยเช้านี้ โอเค ยกมา ออกยังไงวะเนี่ยดู กลืนไปเลย
Itu kemana ni?
โอเคทุกคนวันนี้เรามาช่วยฟิเลสหลอกกู <laughs> บอกว่าปลาติดนะโอ้โหเราก็บิดมอเตอร์ไซค์ อย่างเร็วเลยแต่ว่าโดนหลอกอยู่ได้ครับดู มันได้แล้วนะ4 โลนี่เจ้าของโกหกกู
3 โล 3 โลครึ่ง
3 โลครึ่งโอ้ยพอแล้วแหละ โอ้บอลแล้ว
Kan udah.
โอเค เราจะตีตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ เห็นมันขึ้นดีจังเนาะ มันตามมาเลยเช้านี้มันตามมาเลยนะทุกคน ตรงนี้มีปลาตลอดนะครับอยู่ที่ช่วง เช้าหรือว่าช่วงเย็น โดนเลยเช้านี้ โอเค ติดไหม ติดไหม ไอช่อน โอ้ย ยกมา ยกมาเลย ชัดเจนเลยครับ ครึ่งกิโล ว้าว เต็มปากเลย นี่ไง โอ้ ดู จะเอาออกยังไงวะเนี่ยดู เนี่ย ดู เนี่ยดู กลืนไปเลย ว้า เบ็ดอยู่ข้างในครับไม่รู้จะเอาออกยังไง โอเคนะเดี๋ยวเอาออกแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวมารีวิวกันหน่อยครับ นี่ ดู เต็มปากเลย โอเคนี่ครับ ปลาช่อน ไซส์ประมาณ8ขีดน่าจะได้นะ หมายธรรมชาติครับโอเคดู เต็มปาก เฉียบจ้ำนะครับ <laughs> โอเคฝากด้วย let's go ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ โอ้ยช่อน โอ้โห ช่อนเว้ย แน่นอนเลย ใส่โลเลย โอ้ชัดเจนครับ ตัวนี้ โลกว่าเลย โลกว่าแน่นอนครับตัวนี้ โอเค กัดกระดีนะครับ ดู กระดี เข้าไปในปากเลย เต็มคำเลย โอเค เก็บก่อนนะ ว้า หลุดพอดีอ่ะ โอเคทุกคนตัวที่3มาพอดี นี่ครับ ตัวที่3โลกว่าแน่นอน จัดไป ดู โอ้ชัดเจนเลย โอเควันนี้วันอะไรไม่รู้นะแต่ว่า3ตัวเลยครับโอเค ฝากด้วยโอเค let's go ลุยกันต่อ มากเลยครับ ชัดเจนครับวันนี้ดู นี่ ปุ๊บ โอ้โห นี่ เฮ้ยเอาขาดเฉยเลยเหรอ ว้า เอาชิบหายแล้ว ขาดได้ไงวะ โอเคนะทุกคน ฝากด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับวะอะลัยกุมุสสลามสวัสดี FC บ๊ายบาย